สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านวันนี้วันที่15กุมภาพันธ์2024มาพบกับเราช่องอินโนไลท์วันนี้เราจะมาดูแนวโน้มสกุลเงินคู่ Gbp Jpy จะเป็นอย่างไรราคาปัจจุบันอยู่ที่189มีระดับแนวต้านแนวรับที่สําคัญที่ต้องสังเกตดังนี้แนวต้านที่1อยู่ที่ราคา189.70ถ้าหากราคาสามารถทะลุผ่านได้เราจะเห็นการพุ่งขึ้นของราคาไปสู่แนวต้านที่2ที่ราคา190ซึ่งเป็นแนวต้านที่สําคัญและถ้าหากราคาสามารถทะลุผ่านได้อีกครั แนวต้านที่3ที่ราคา190.50แต่หากราคาไม่ทะลุแนวต้านได้เราจะเห็นการดึงกลับของราคาหากราคาตกอยู่ภายใต้แรงกดดันการขายแนวรับระดับที่1จะอยู่ที่ราคา188.70ถ้าราคานี้รับไม่อยู่เราจะเห็นการถอยกลับสู่แนวรับที่2ที่ราคา188.40และถ้าหากราคาตกอยู่ภายใต้แรงกดดันในการขายราคาอาจลดลงอีกเราจะเห็นการถอยกลับสู่ระดับแนวรับที่3ที่ราคา188 ซึ่งเป็นแนวรับที่สําคัญขอให้โชคดีเป็นของทุกท่านการลงทุนมีความเสี่ยงและผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนถ้าชอบในการวิเคราะห์คุณผู้ฟังสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ใหม่จากทางช่อง i n น o l ไลด์ like ของเราได้ครับขอขอบคุณที่รับฟังรับชมการวิเคราะห์แนวโน้มคู่สกุลเงิน GBPJPY ในวันนี้